สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพา ลองมาดูเที่ยวสวนนะครับของ คนหนึ่งที่ผมรู้จักนะครับวันนี้เขามาทำ สวนตะไคร้หอมนะฮะวันนี้ก็อยู่ห่างไม่ไกลจากศรีสัตว์มากนะฮะเป็นตะไคร้หอมนะครับแล้วก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับวันนี้ผมจะพามาดูว่าเขาทำตะไคร้หอมยังไงนะฮะแล้วก็ การส่งออกหรือว่าการปลูกเนี่ยคือมันสามารถไปแปรรูปไปทำอะไรได้บ้างนะฮะคือตะไคร้หอมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพืชเศรษฐกิจของคนชุมชนแถวบ้านศาลาไก่ฟุบตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลองพามาดูวิถีชีวิตในการที่เป็นธุรกิจที่สุดยอดอย่างหนึ่งนะครับกำไรเดือนละหลายหมื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับผม ตามผมไปดูเลยนะเดี๋ยวทางโน้นทางโน้น
ชาวนาถึงคราหน้าฝน ชาวนาถึงคราหน้าฝนหนุ่มสาวทุกคนสู้ทนกราดไทย ขับกล่อมเพลงร้องเรื่อยไป ขับกล่อมเพลงร้องเรื่อยไปน่าให้เพลินหัวใจไผมองว่าต่ำรูปชั่วตัวดำเพราะทนทำนารูปชั่วตัวดำเพราะทนทำนาวาสนา
ตรงนี้ก็นะฮะเป็น ที่ปลูกตะไคร้นะครับของ พี่พรเทพของเรานะครับ เขาเรียกว่าเป็นตะไคร้หอมนะครับ <laughs> หญ้าอาจจะรกไปนิดนึง <laughs> เขาบอกว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับไม่เลยไม่ได้ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่พรเทพกัน
มันก็ ไว้สำหรับ เป็นสารประกอบทำพวกยากันยุงได้อะไรได้
แล้วเขานำไปทำอะไรได้ครับสกัดอะไรเงี้ยได้ไหม
ก็ เอาไปสกัดเป็นน้ำมันครับ
อ๋อสกัดเป็นน้ำมัน
น้ำมัน ตะไคร้หอมก็ไปทำพวกสปาอะไรพวกเนี้ยได้
ก็เอาไว้แบบตะไคร้พวกนี้เอาไว้ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าถามว่าทำได้ไหมมันก็เอาไปดับกลิ่นพวกคาวปลาอะไรก็ได้อยู่นะพวกประเภทนึ่งอะไรเงี้ยถ้าต้มก็ยังไม่เคยเหมือนกัน
แล้วมันแตกต่างจากตะไคร้ทั่วไปที่เรากินนี่ยังไงฮะ
ก็ตะไคร้ ก็ต่างนะครับเพราะว่ากลิ่นมันมีเป็นเอกลักษณ์กว่าเพราะว่าตะไคร้แกงก็ส่วนใหญ่ มันจะเป็นมันไม่ฉุนเหมือนตะไคร้หอมไงแต่ว่าตะไคร้หอมนี่มันจะ เขาเรียกว่ายังไงมัน กลิ่นมันแรงกว่าเอาง่ายๆถ้าใครเคยแบบเข้าสปาอะไรอย่างงี้ก็จะรู้กลิ่นว่าของมันอ่ะมัน
แล้ว
เป็นกลิ่นที่หอมนะสำหรับคนที่ชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นมันตะไคร้หอมเนี่ยเป็น คือว่าแบบเป็นพืชที่ว่าเอาง่ายๆอ่ะแค่ดินชื้น ดินชื้นแล้วก็ ปลูกง่ายๆแบบ <laughs> ยังไงอะเหมือนดำนาเลยก็ได้หรือไม่ถ้า ปลูกช่วงหน้าแล้งก็ต้องแบบทำร่องนิดนึงกันน้ำ ไม่ให้มันขังแค่นั้นเอง
ถ้าราคาขายนี่อยู่ตกกิโลประมาณเท่าไหร่ครับที่คุณพรเทพเคยขายไป
เออ ก็อยู่ที่โดยประมาณนะ ประมาณแล้วแต่ช่วงมันตอบไม่ได้อะมันก็ราคาก็อาจจะดีกว่าตะไคร้แกงนิดนึง ประมาณ16บาทอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ16 18 19 20แล้วแต่
ตะไคร้หอมเป็นพืชพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดในบริเวณเขตร้อนทวีปเอเชียนะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณภูมิภาคเอเชียใต้นะครับ เช่น อินเดียศรีลังกา พม่า ประเทศไทยนะครับ และอินโดนีเซียนะครับ ซึ่งตะไคร้หอมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของตำบลดงคู่นะครับ บ้านศาลาไก่ฟุบอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะครับ ในช่วงหน้าแล้งหรือหน้าฝนนะครับ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับ ทั่วไปไหมครับพี่อ๋อ
ใช่ เปิดโหลนะคะ
เปิดโหล
<chuckles> ปูดอง
โอเค
อ้าวฉีก
นี่เนี่ยนี่เป็นปู พี่พรเทพบอกว่าเพิ่งจะได้มาไม่กี่วันนะแล้วก็มาดองเลยนะฮะ
อัดน้ำแข็งมันจะเกาะในตัวน่ะ
อ๋อคือต้องอัดน้ำแข็งก่อน
ใช่อัดน้ำแข็งให้ตายน็อกน้ำแข็งอะ
เพื่ออะไรครับ อ๋อ
น็อกให้มันเกาะตัวไงลูก
อ๋อ
ตายเลย
อ๋อ เมนูยำปูดองให้ผมกินนะฮะ ถือเนี่ย วัตถุดิบก็จะมีอะไรบ้างเนี่ย มีผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อยนะฮะแล้วก็หอมแดงนะฮะแล้วก็พริกชี้ฟ้านะอ๋อนี่คือต้องโรยโรยอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะโรยอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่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  มันจะหอมลูก
อันนี้คือท้องไม่เสียแน่นอนใช่ไหม
ไม่เสียกินกันทุก
<laughs> นู่นครับนี่อีกเมนูนึงพี่พรเทพตอนนี้บรรเลงนะฮะบรรเลงละบรรเลงเขาเรียกว่า แมงแหวกนะฮะที่เป็น
แมงกะชอน
แมงกระชอนเนาะโอเคครับพี่เขาจะทำ เขาเรียกว่าเมนูนะครับเกี่ยวปูดองนะฮะ ยำปูดองนะฮะเมื่อกี้ไม่น่าพูดเลย <laughs> ได้กินยำปูดองเลยเดี๋ยวลองมาดูนะฮะเนี่ยพร้อมละ นะครับ ยำปูดองนะฮะ ก็คือเหมือนยำทั่วไปเลยครับ
ใช่มันยำทั่วไป
อ๋อกินอ๋อโอเคเหมือนยำทั่วไปแต่คือ เราไม่ต้องใส่น้ำปลาเพราะว่า
ใช่มันเค็มอยู่แล้ว
เอ้ยเนี่ยมันเค็มอยู่แล้วโอเคอ๋อ
ใช่เราดองน้ำปลาอยู่ลูก
อ๋อ โอเคครับ ปูนานี่ค่อนข้างที่จะสะอาดอยู่แล้วใช่ไหมครับเอาเป็นทั่วไปคน
ใช่
มันเป็นเมนูที่คนแถวนี้ส่วนใหญ่เขาก็รู้จักกันอยู่แล้วแต่คือส่วนผมเนี่ยคือกินพวกนี้ก็คือมาจากส้มตำคล้ายๆเหมือนกัน
มันจะ ส้มตำส่วนมากเขาจะเน้นปูทะเล
อ๋อ
แต่อันเนี้ยปูนาถ้าตำอร่อย
อืม โหบีบมะนาวอย่างนี้เลยครับอืม
นี่น่าทานไหมครับเออ
นี่ครับโอ้ได้ เดี๋ยวเรามาลองชิม
โอเคเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะมันจะออกมานะคะกินแล้วนะคะ อืมอร่อยก็
เออ
<laughs> อืม
เผ็ดเลยโอ้รสชาติให้ความรู้สึกมันเค็มเหมือนกินยำต้มยำ
อร่อยมาก ใช่เหมือนยำทั่วไป
เหมือน เหมือนยำอ่ะเดี๋ยวลองเลยนะครับ
จับแมงกะช้อนที่จับขั่วเนี่ย
เนี่ย หือ เนี่ย ก็คือเหมือน พวกยำทั่วไปดูดได้เลยดูดได้เลยใช่ไหม <coughs> กินด้วยนะไม่รู้ขี้จะแตกหรือเปล่าเราไม่รู้ มันเป็นอาหาร ไม่เคยกินนะโกขี้แตกมาก
เป็นไงวะ
อืม เหมือนกินส้มตำ เหมือนจะกินยำตะไคร้อะ โอ้ยแต่ไอ เขาเรียกว่าอะไรไ
สีเหลืองๆมันอ่ะ
อตะไคร้หอมเนี่ยได้ texture แบบ คือดีมากคือหอมมันแบบ ไม่เคยได้กลิ่น
เป็นไง
ตะไคร้แบบนี้มาก่อนเลย
กินตะไคร้หอมเป็นไง เป็นไง
เหมือนกินธูปเหมือนกินยาทอปเฟลอะ <laughs> นะครับอันนี้มาเมนูต่อไปกันนะครับเมนูต่อไป ต้องคั่วให้นาน <coughs> ให้นานกี่นาทีพี่พรเทพ
ก็ น่าจะ สัก5 นาทีได้มั้งให้มันกรอบอ่ะ
อันนี้เราต้องทอดไหมครับหรือว่าแค่คั่วอย่างเดียว
คั่วเลยครับคั่ว
อ๋อคั่วเกลือ
ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะเออ
คั่วเกลือใช่ไหม
คั่วน้ำมันเฉยๆนี่แหละครับ ก็เหมือนก็ทอดแหละแต่ใส่น้ำมันน้อย
ทำไปเล่นนะผู้ชมท่านผู้ชมทำไปเล่นไปนะ แมงกะชอนนี่หากินได้ทั่วไปไหมเนี่ยพี่พรเทพ
หาได้ทั่วไปครับ ตามร้านค้า
ต้องมีเหรอครับมีผมไม่เคยเห็นในพวกแมลงทอดเลยนะไอ้ตามร้านแมลงทอดนี่มีขายไหม
ไม่มีหรอก อืมบางที่อาจจะมีมั้งอันนี้ซื้อจากชาวบ้านที่เขาจับไง
อ๋อก็ยังเป็นชุมอ๋อ
เขาใช้ไฟดักเอา
มาแล้วนะฮะเมนู ชื่ออะไรนะฮะแมงกะชอนนะฮะ นี่อีกเมนูนะฮะ
แล้วแต่
อันนี้เมนูนะ
มันก็เค็มๆมันๆนะ
เมนูหนึ่งอันนี้ ผลิตภัณฑ์จากปูนาเหมือนกันนะฮะเขาเรียกว่าโอเคตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรตอนนี้อิ่มมากนะครับ กินเขาเรียกว่าเมนูที่พี่วันเทพทำให้กินนะฮะ แล้วก็พี่ยืนเมื่อกี้นะฮะ ทำให้กินโหเป็นอะไรที่แบบ original มากๆ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ ถ้าใครชอบ รายการเรานะครับ กด subscribe กดไลค์ให้เราแล้วกดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมกับพี่พรเทพก็ขอลาไปเท่านี้ขอบคุณพี่พรเทพนะครับ ที่วันนี้มาให้ความรู้เกี่ยวกับตะไคร้หอมนะครับ ขอบคุณมาก มีพี่พรเทพมีฝากอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยจ้ะ
ไม่มีอะไรฝากกับข้าวอร่อยมาก วันหลังขออนุญาตมากินอีกได้ไหม
ได้ครับ
นี่พูดใส่กล้อง
ได้ครับผม
<laughs> โอเคครับยังไงติดตามช่อง Ride Aholic ด้วยนะครับ ถ้าใครได้ดูช่อง Ride Aholic เนี่ยพี่พรเทพได้ไปเที่ยวกับเราด้วยในช่อง Ride Aholic นะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Ride Aholic ด้วย ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมพวกเรานะครับ สวัสดีครับ นี่อ่ะกิน
ขามดอง
มะขามดอง
มะขามอ่อน
มะขามอ่อน ดอง แล้วดองด้วย ดองกับอะไรเนี่ย
ไม่รู้เขาให้มา
อ๋อ <laughs> คุณเอาไปเก็บไว้ เอาให้มาโอเค ถ้าใครเป็นเอากล้องไม่โฟกัสอีกคลิปไหม เฮียโคตรเปรี้ยว โอ้ย โอ้ยเปรี้ยวเกิน